สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ร้านเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะครับ ตอนนี้เรากำลังจัดร้านอยู่นะครับ สวัสดีเจ๊หนึ่ง
สวัสดีค่ะ
นี่
เหงื่อแตกมากเลย
วันนี้ต้องบอกว่าหมึกไข่สวยมาก
ตัวเล็กนะ กระทัดรัดใส่สองตัวเลย
เมื่อวานตากล้องไปเดินชายเลยังเจอหมึกกระดองเลยนะ นี่
ตัวเล็ก ยืม ยืมฝาหรือยืมทั้งอัน ฝาเกินพอ ป้ายายเอาไปเลย หยิบไปเลย เอาที่ไม่มีสติกเกอร์
ต้องบอกว่าหมึกไข่ขายดีมากเลย
ที่เอาที่เรา มีเรามีทุกอันแล้วมั้ง
ฟุกดูให้พี่หน่อยลูกเร็วนั่นน่ะ นี่
มีที่ยังไม่แปะยัง
แป๊บนึงครับพี่ น้องดูด้านหน้าหน่อยลูก บินอยู่ข้างหน้าเลย มีครับแต่จะช้าหน่อยครับ
มีแต่ว่าเออ ต้องรอหน่อยอ่ะ เพราะว่ามันอยู่ที่บ้าน
พี่เอาเมนูอื่นไปก่อนได้ไหม จะได้เริ่มยำให้ เจ๊หนึ่งลืมครับ อ่า
หอยแครงอยู่ที่บ้านเนี่ยต้องกลับไปเอา
ไซส์นี้ให้กี่ตัวเจ๊หนึ่ง
สองตัวจ้ะ เบิ้ลคู่ไปเลย
สองตัวก็คือชุดละสองร้อยบาท
สองร้อยบาท ใช่
อ่า พร้อมยำนะครับ สองร้อยบาทนี่
สามร้อยห้าสิบได้สี่ตัวเลยนะ
สี่ตัวนะครับนี่
หกตัวได้ห้าร้อย
ก็คือไซส์ใหญ่ไม่มีแล้วก็สามารถบวกจำนวนตัวไปได้นะครับ
เออ ก็คือคิดปกติแหละบอกพิเศษเราเพิ่มให้เอง
เดี๋ยวเราไปดูเจ๊หนึ่งตอนยำกันนะครับ ตอนนี้เจ๊หนึ่งก็จัดร้านเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มยำเป็นเมนูแรกเลยนะครับ และสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับ ที่ยังไม่รู้ว่าร้านเจ๊หนึ่งตั้งอยู่ที่ไหนนะครับ ร้านเจ๊หนึ่งอยู่จังหวัดประจวบอำเภอเมืองนะครับ หรือจะ search ใน Google Map ก็ได้นะครับ ร้านยำประจวบเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากครับ เดี๋ยวเราไปดูเจ๊หนึ่งยำกันเลยจ้า สวัสดีครับเจ๊หนึ่ง
สวัสดีค่ะ
มาเปิดกันด้วยเมนูแรกของตากล้องเลยเจ๊หนึ่ง
จ้ะ กุ้งสดนะคะ บวกไข่แดงนะคะ ไม่ใช่ต้มจืดนะเป็นยำ <laughs> ไม่เผ็ดเลย
ไม่เผ็ดเลยใช่ไหม
เลขสี่รับยำ คิวที่สี่ลูก กุ้งสดนะคะ ไม่เผ็ดนะคะ บวกไข่แดงนะคะ
ถ้าใครไม่เผ็ดมาเราก็ไม่เผ็ดจริงๆเลยนะ
ใช่จ้ะ สั่งได้ตามใจชอบจ้า
คือต้องเผ็ดน้อยเราก็ใส่พริกให้น้อยนะ
ใช่ใช่จ้ะจ้ะ เรียบร้อยค่ะ เมนูต่อไปค่ะ
เดี๋ยวเรามาต่อกันด้วยเมนูชุดเล็กนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ กับเมนูไข่แมงดา ยำไข่แมงดานะคะ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทของเรา ก็จุกๆนะ ทานได้ สองถึงสาม คนเหมือนกันนะ ถ้าทานไม่ค่อยเก่ง
อืม
จ้ะ ยำไข่แมงดานะคะ กระปุกมันแปลกๆอ่าเรียบร้อยจ้ะ
ชุดนี้ก็ทานหนึ่งถึงสองท่านนะเจ๊หนึ่งนะ
ได้จ้า
ปลาร้าหรือไม่ปลาร้าก็แจ้งเจ๊หนึ่งได้เลยตามใจชอบเลย
ใช่ค่ะบอกราคาได้เลยเพราะร้านเราทำน้ำยำหม้อต่อหม้ออยู่แล้วนะคะ
ไม่ได้ทำสำเร็จรูปนะ
ใช่จ้ะ
แล้วก็ไม่มีขายน้ำยำด้วยมีคนทักมา
ใช่ค่ะใช่ค่ะสูตรก็ไม่ได้ขายแฟรนไชส์ก็ไม่ได้ขายนะจ๊ะ จ้า น้ำยำราบนะคะนี่หมึกไข่เราตัวเล็กเนาะแม่ค้าก็จะคัดให้สองตัวเลย คละคละ
ตัวเล็ก แต่ไข่แน่นไหมเจ๊หนึ่ง
ไข่แน่นค่ะคละกันไป ขอยืมหนวดก่อน <laughs> ไข่จุกมาก ลาบหมึกไข่ไข่ปลาแซลมอนไข่เยี่ยวม้านะคะมาดูหน้าตากัน จ้ามา ต่อด้วยไข่ปลา ไข่เยี่ยวม้า ต้องโทรตามบินนี้เลยลูกเอาไป ต่อด้วยไข่แซลมอนจ้า จ้ะ เรียบร้อยค่ะกับเมนูหมึกไข่นะคะลาบหมึกไข่ไข่ปลาแซลมอนไข่เยี่ยวม้าจ้า น่ากินมาก
ถ้าใครจะสั่งนี่ เมนูอะไรเจ๊หนึ่ง
เป็นลาบค่ะ เขียนว่าลาบหมึกไข่นะคะแล้วตามเมนูเราอะค่ะอยากกินอะไรเราก็ใส่เป็นลาบได้หมดจ้ะ
บางท่านถามว่าลาบใส่อะไรได้บ้าง ก็บอกว่าใส่ได้หมดเลยนะเจ๊หนึ่งนะ
อยากกินอะไรได้ทุกอย่างเอามาใส่ mix กับรีมิกได้อะเอามา mix ได้หมดค่ะ จ้ะ
จ้า
เรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า
ออนไลน์เราก็สามารถสั่งได้นะเจ๊หนึ่งนะ
จ้ะ
แคปรูปมาก็ได้
จ้ะ
แต่ถ้ามันเยอะๆหน่อยก็อาจจะหาวัตถุดิบไม่เจอ
ใช่ใช่ต้องบอกวัตถุดิบที่เราอยากทานดีกว่าตามใจปากตัวเองเลยนะคะ
หรือว่าคือท้ายคลิปเราจะบอกเมนูนะเราก็บอกเมนูตามนั้นก็ได้นะครับแจ้งแม่ค้านะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ จ้าเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้ะ เมนูต่อไปค่ะกับเมนูหมึกไข่แซลมอนไหลบัวจ้า หมึกไข่ไหลบัวแซลมอน หมึกไข่นะคะนี่ ฉ่ำๆมิกด้วยแซลมอนนะจ๊ะ จะเรียบร้อยค่ะ กับเมนูหมึกไข่นะคะ บวกแซลมอนไหลบัวจ้า ฉ่ำๆเลย เรียบร้อยค่ะ เมนูต่อไปจ้า
ร้านเจ๊หนึ่งมีทั้งหมดกี่น้ำยำเจ๊หนึ่ง
สามน้ำยำค่ะ ปลาร้าไม่ล้า แล้วก็ลาบค่ะ ที่ใส่ข้าวคั่วนะจ๊ะ อากาศมันร้อนผักมันเหี่ยว อ่ะ เรียบร้อยค่ะ
ต่อไปนะครับเจ๊หนึ่ง
กับเมนูหมึกไข่ไข่ปูค่ะ หมึกไข่ไข่ปู
ไข่ต้องบอกว่าออกเยอะมากเลยเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ ตอนนี้ตัวเล็กนะ น่าทานจะให้สองตัวเลย
ตัวเล็กเจ๊หนึ่งก็ให้สองตัวนะครับพร้อมยำสองร้อยบาทเล็กๆนะ
ใช่ ใช่ค่ะ อันนี้เป็นมะม่วงแอปเปิล แอปเปิลสองสี
เกี่ยวกันล่ะ
เราไม่ได้กัน เราไม่ได้เอาที่ซีมาเลย
เราก็มีผ้าคลุมมีอะไรฝาปิด สำหรับใครที่สั่งไม่ถูกนะครับเราก็ คือเราชอบวัตถุดิบอะไรเราก็เขียนตามนั้นเลยนะครับแล้วเราก็บวกด้วยผลไม้นะครับถ้าใครสั่งผักรวมก็จะมีมะม่วงข้าวโพดไหลบัวนะครับหรือถ้าใครใส่ผลไม้รวมเราก็สั่ง สั่งเขียวว่าผลไม้รวมก็ได้นะครับ ใครทานหมดเลยก็ผักรวมบวกผลไม้รวมนะจ๊ะ คุยกับน้องได้เลยนะครับ
เรียบร้อยค่ะ กับเมนู หมึกไข่ไข่ปูนะคะ แอปเปิลกับมะม่วงนะจ๊ะ นี่เลย เราใส่ได้ตามใจชอบเลย เราอยากใส่อะไรใส่นะคะ เขียนเองได้เลย
มีไข่ปูไม่หมึกไข่นะครับเมนูนี้นะ
จ้า
ปลาร้าหรือไม่ปลาร้าก็แจ้งให้ทราบได้เลยนะครับ
จ้าเรียบร้อยค่ะ เมนูต่อไปจ้า
อ่า น่าทานมากเลยใช่ไหม จ้า
เมนูต่อไปนะคะ กับเมนูกุ้งสดหมึกไข่ไข่ปลานะคะ หมึกไข่หน้าต้มหวานมากเลย ไข่แน่นมาก รสลุงเข้มนะ แอดด้วยไข่ปลานะจ๊ะนี่ ก็จะเป็นเมนูหมึกไข่ไข่ปลากุ้งสดนะคะข้าวโพดมะม่วงไหลบัวเป็นผักรวมนะคะปลาร้าจ้าเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้ะ จ้ะเมนูต่อไปนะคะกับเมนูห้าไข่จ้า กับเมนูห้าไข่
ผักรวมเหรอเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะห้าไข่ผักรวม เลือกเมนูก่อนได้จ้า หมึกไข่นะจ๊ะตามด้วยไข่แมงดา ไข่ปลา ต่อด้วยไข่ปูจ้า แล้วก็มาปิดท้ายด้วยไข่แดงเค็มนะคะไข่ที่ห้า
หนึ่งรอบนะ โอ้
จ้าเรียบร้อยค่ะกับเมนูห้าไข่นะคะหมึกไข่ก็คือหมึกไข่ไข่ปูไข่ปลาไข่แมงดาไข่แดงเค็มจ้า นี่ จ้ะ เรียบร้อยค่ะ ฉ่ำๆกันเลยนะคะ ออนไลน์ก็สั่งตามกันได้เลย ชอบเมนูไหนสั่งเมนูนั้นเลยนะคะ ลูกค้าถามว่าใส่ได้กี่อย่างก็ใส่ได้ตามใจชอบนะคะ
ตามตังเลยเจ๊หนึ่ง
ตามตัง <laughs> อยากกินอะไรก็สั่งเอาเลยใส่ตามวัตถุดิบยกร้านบางทีเราไม่ได้ทานทุกอย่างเราก็เลือกวัตถุดิบใส่เองรวมๆก็เหมือนยำรวมมิตรเหมือนกันนะคะเลือกได้เลย
จ้า
เพิ่มหอยแครง
เพิ่มหอยแครงด้วย คุยไปคุยมา
ยัง
ไม่มีคนคุยไปคุยมาเนี่ยเพิ่มหอยแครง แต่นี้ก็ไม่ใช่ห้าไข่แล้วสิ
ก็ต้องเพิ่มอีกห้าสิบบาทใช่ ก็เป็นห้าไข่บวกหอยแครงค่ะช่ำๆไป จ้า
เรียบร้อยจ้า
ก็จะไม่บอกก็คือมาตรฐาน
เพิ่มอีกห้า
จะเรียบร้อยกับเมนูยำแซลมอนจ้า เลยได้สองตัวไปเลย เป็นเมนูสี่ไข่บวกม่อนพิเศษนะคะ ผลไม้รวม
กล้องใหญ่นะ ที่เข้ามาตรงนี้เลย แต่ตรงนั้นมองไม่เห็น <laughs> ให้กล้องใหญ่นะครับ ข้างหน้านี่ก็ใกล้ๆเลยนะตรงนี้ก็ได้นะ
จ้ะเรียบร้อยค่ะ กับเมนูสี่ไข่บวกม่อนจ้าอ่า
นิ่งนิ่ง
ซูมได้ไหม จ้า เก้าร้อยบาทจ้ะได้อยู่
ไม่กินเปรี้ยวเหรอ
เขาไม่กินเปรี้ยวไม่กินเผ็ดไม่กินหวาน น้องไม่กินหวานนะ รสนี้ทำยากที่สุดเลย
เพราะว่ายำมันจะออกเปรี้ยวเค็มเผ็ด
กุ้งสดกุ้งสุกเราก็เอ๊ะเราใส่ผิดแต่วะอ๋อเขาเอากุ้งสองกุ้ง <laughs> เอาทั้งสดทั้งสุก เยอะขนาดนี้มาทายซิกี่บาท
อ่าไม่ถูก
สองร้อยสองร้อยห้าสิบค่ะเมนูเนี้ย แต่ได้จุกจุก
สองห้าสิบบาทใช่ไหมจ๊ะ
เราใช่เราทานแบบง่ายๆเรียบๆสวยแบบเบาๆแบบพื้นบ้าน <laughs> สองร้อยห้าสิบจ้า
ไม่ต้องเป็นคนรวยก็กินได้เจ๊หนึ่ง
อืมใช่สองร้อยห้าสิบก็ได้อย่างเยอะค่ะ
ท่านบอกต้องเป็นคนรวยเท่านั้นไม่จำเป็นนะ
ใช่ค่ะเรามาเลือกเมนูที่เรากินได้สิคะ เราอย่าไปจับต้องไอ้เมนูใหญ่ๆที่แบบมันแพงๆจริงๆเราก็มาทานได้นั่นแหละ
แบบนี้เจ๊หนึ่ง
อืมใช่ค่ะ
สองร้อยห้าสิบบาท
จุกๆไปเลยแน่นๆเต็มกระปุก
สามสี่คนได้
ได้ค่ะ อย่าถ่ายหน้าแม่ค้านะคะตอนนี้เยิ้มเลย จ้า ตั้งตัวเองก็พอ
ฝากปิดด้วย
เรามาปิดกันด้วยเมนูนี้นะคะกับเมนูหมึกไข่ไข่แดงผลไม้รวมนะคะปลาร้าฉ่ำๆกัน เห็นเขาได้หมึกไข่เราก็อยากได้บ้างใช่ไหม
หมึกกระต่อยเจ๊หนึ่ง
ไม่กระตอยหรอกหมึก
ไปคนเยอะอยากจะทำเป็นแบบแดดเดียวไปจังเลย
<laughs> ไม่มีอะทำอะ
หรอ ทำไปให้แบบ ทำให้พระ
<laughs> อย่าพยายาม
อย่างละชุดอย่างละชุดเลยเจ๊หนึ่ง หมึกกระเทียมหมึกอะไรเงี้ยหมึกปลาหมึกตัว
ไม่จ้ะ <laughs> ไม่ ไม่ขยันและเหนื่อย ตากล้องอย่าอย่าหางานให้ทำ
เรื่องฝากถึงออนไลน์หน่อย สำหรับคนที่อยากสั่ง
สามารถจะส่งได้นะคะสั่งได้เลยเป็นหนึ่งเปิดออนไลน์แล้วนะ
ช่องทางไหนเจ๊หนึ่ง
รอบใหม่ใช่ทั้งไลน์ทั้งเพจนะคะสามารถทักแชทข้อความได้
ก็คือเราทัก inbox อ่าเพจมาก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็จะถ้าใครสะดวกทางไลน์เราก็จะส่งไลน์ให้ในช่องช่องช่องเพจนะ
ได้หมด จะจะทักได้เลยทักได้ทั้งสองช่องทางแหละ
ครับ
น่ากินอยู่นะ นี่จ้า ฉ่ำๆกันไปเลย บวกไข่แดงเพิ่มจ้า ยอดสองร้อยห้าสิบบาทจ้า
ถ่ายไว้จะให้น้องถ่ายให้น้องถ่ายหน่อย อ่า
พอมีหมึกไข่
ตัวเองถ่ายไหม
อ่า
อ่านี่ เดี๋ยวเราแอบถ่ายมั่ง นี่
อ่าฉ่ำๆกันเลย
ครับ
ปิดกันด้วยกับเมนูนะคะหมึกไข่นะคะบวกไข่แดงผลไม้รวมจ้า ฉ่ำๆเลย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ